夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
ขอโทษครับขอโทษครับ
อบอุ่นแหละอบอุ่นแหละ
กลัวครับขอโทษครับขออยู่ด้วยครับขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยครับขออยู่ด้วย
อบอุ่นอบอุ่น
หือโคตรซัมเบ้เลยอ่ะจอดแง้ไม่โคตรซัมเบ้เลยอ่ะ
สีข้างถลอกหมดแล้วนี่
ไม่แต่ถ้าจอดอย่างเงี้ยพูดตรงนะ ตำรวจเอาไม่ได้นะเนี่ย
เงียบๆสิป้า
อ้าว
แม่งมองไม่เห็นถุงเลยอะของจริงอันนี้
ใช่
ถ้าไม่เล็งเอ้ยแบบถ้าไม่จ้องดีๆก็ไม่เห็น
เอาคอนเทนต์ไว้คิดมากเดี๋ยวจะเห็นมาพูดนี่แหละ
<laughs>
เฮ้ยถ้าสมมติว่าตำรวจมาหรือแบบผมวิ่งรถเงี้ย ใครจะแกล้งแกล้งลืมล็อกรถได้ผมไม่ว่านะถ้าเผื่อเผื่อจะมีใครแกล้งล็อกรถแกล้งลืมล็อกรถอะไรเงี้ยอย่าละหยอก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 
รถไหลตลอดเลยว่ะ หนูจะชวนทำไมรถมันไหล
เนอทำไมนี่
เนอร์ตา
เนอ หนู
ป้ายายไปตกตรงอื่นบ้างดิ
รถมันไล่อ่ะ
คนเดียวกับที่แซวพี่ที่กาชานั่นเลยที่พี่เรียกหนูว่าหนูแล้วบอกเอ้ยเรียกหนูด้วยใช่ไหม
ถ้าห้าคนนี้ไม่มีใครพูดแล้วตำรวจมาแล้วทำตัวเงียบๆก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เข้าใจไหม
หนูว่าจะให้ของ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เอ้าแล้วตกเงี้ยขึ้นไงอ่ะ เอ้ยขึ้นไม่ได้
เรียบร้อย
เฮ้ยหรือว่าหนู
ไอ้หนูเอาป้าขึ้นมาก่อน
ป้าเร็วๆมันเสียหมดเนี่ยโอ๊ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเข้าทีนึงสั่นคลอนทั้งรถอ่ะดูดิอย่าให้เข้าบ่อย
แล้วมันลงไปได้ยังไงวะล่ะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่
แฟนกูกิ้งหัวทิ่มเลย รอสมหมาย
หูกิบไม่มีเสียงเลยโคตรกิบ
กลับไปตก อาร์พีจีไปก่อน
แก๊งอุ้มกันโจมาจีบสาวโอ้ย ไอ้นี่เหี้ยอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยดุกดิกเนี่ยใครเนี่ยมันคือใคร ไอ้เหี้ยโง่มันต้องกระจายเคส ไอ้เหี้ยขับ จี ดี บี แม่งชนทีเดียวกูพังละ ไอ้เหี้ยขนาดขับ จะผู้เล่นหรือเปล่านะเอ้าแล้วผู้เล่นด้วยไม่ได้เหรอเอาอีกแล้ว ส่งผู้เล่นมาอีกแล้ว ผู้เล่นเหมือนกันเมื่อกี้ผู้เล่นเหมือนกัน
มันจะไหลลงไปอยู่เรื่อยเลยอะ
กี่นาทีหายวะมีใครจับป้าเอาตั้งแต่ตอนตีเลยอะ ถึงครึ่งนะถึงครึ่งทางยังวะ ที่ระยำทำไปก่อน <laughs> พี่คอนมันไม่ได้ระยำเว้ย <laughs> ตอนแรกรู้ว่าตอนตอนแรกผมมองมาผมผมบอกว่า ผมผมผมมองหานี่ก่อนเลยแบบชาวชาวแฟมิลี่ไฟโรสอะแต่เขาไม่อยู่มาเจอชาว เฮ้ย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  เฮ้ย เงียบไม่ ไม่ไม่ได้ระยำเลยพี่ก็ปกติเว้ยแค่แค่บางเอิญรถ มาจอดจอดเยอะ ถ้าเอาก็ให้แม่งรู้ไปเลยดิถ้าแม่งจะมีคนมาจอดข้างหลังที่ไม่ใช่ตำรวจกับหมอแล้วมาบัมอ่ะ ไอ้มิกทำอะไรอ่ะอ้าว ไอ้หวานใจไหมพูดงี้วะ นายยำพี่อะไรนี่กูมาคนเดียวนะ ฮะแล้วห่อไปตอนที่สองยี่สิบกูเพิ่งห่อมาสี่นาทีเองเหรอคนดูจริงปะเนี่ย เพิ่งห่อมาสี่นาทีเองเหรอสาระปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เคลียร์แล้วไงป้าเงียบไว้
ยืนคันนู้นไหมคันนี้มันไหลอะ
หอมหอม
อ๋อกระดิ่ว
หอมอะ
อ๋อยังอยู่เหรอเนี่ย
มันอยู่มันยืนอยู่มันอยู่ในรถนี่
ผ่าน โอ้ยผ่านฉลุยผ่านฉลุยโอ้ยป้าผ่านฉลุยป้า โอ้ยใจจะวายไอ้เหี้ย
จะว่า
ที่ที่ผมกลัวที่สุดคือไม่ใช่ตำรวจจับแต่ไม่คนดู ที่ที่ผมกลัวที่สุดคือแม่งมาอุ้มต่อตำรวจจับแบบไม่เป็นไรรอดเข้าคุก แต่ถ้าแม่งมาอุ้มต่อเนี่ยเหี้ย
เชื่อหนังแม่งโคตรมันเลยวะมันนี่หายอะ
ไม่ขยับหรือพี่เราไม่ได้อะไรขนาดนั้น อยากอยากคือภาพที่อยากเราตอนนี้อยากให้ตำรวจลองแบบมาขับผ่านเงี้ย อันนั้นน่ะน่าจะสนุก อยากอยากขยับไปที่หลอมว่ะแต่แม่งไกลกันจัดเลยอะ
หากากเลยอะพี่
จะถึงปะวะเนี่ยกลัวไม่ถึงวะ อุ๊ย
ถ้าถ้ากูเป็นคนที่อยู่ในถุงกูต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ย
เศร้าดิ
เออเคสมันเยอะด้วยไงคนดูเลยแบบ
กูจะเศร้าหรือกูจะขำดีอะกูหายแบบเนี้ยฮะ กูยังติดตลกอยู่ไอ้เหี้ย
เนื้อเข้าใจความหมายป่ะคนดู ผมอยากอันนี้มากกว่า คือไปไปอ่ะมันมันคืออยู่ตรงนี้มันก็ยังรอดแบบกินเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆไงแต่ถ้าไปมันมีโอกาสเสี่ยงไง
หลับแล้วมั้งน่ะ
พี่คอนไม่พูดงั้นน่ะ พี่คือพี่รักแก๊งเก่าพี่ใช่ป่ะพี่พูดอย่างเงี้ยเกมแน่อะ เทรระยำทำไปก่อนเว้ยผู้ เออ
พี่ที เหยื่อแม่งไม่กระเตื้องมันเลยเต็มรถ
ให้เสียงฮอวะ
อุ้ย มาแล้วจื้อ
เชื่อผมว่าแม่งสแกนเจอละ
คิดว่าตกระหว่างสะพาน ใช่ต้องเบิ้ลตรงนี้ต้องต้องเบิ้ลอย่างน้อยสอง
เฮ้ยดังไปหลอนหลอนเริ่มหลอน
ทำไมผมว่าเขาเบิ้ลวะหวอหนักขนาดนี้
เขารัก
ไปละ
ลงไปหมดนิดนึง
หมอนงไปหมด อยู่ไหนนะ หาไม่เจอ
เหี้ยเนียนจัด
หนูงงไปหมดแล้ว
ใครอยู่ข้างล่างอะได้ยินไหมครับ
อุ้ยเหี้ยแม่ง เอาแล้วมึงอาการอาการเริ่มออก
ปลายผ้าปลายที่หอไม่โผล่มาทีเดียวเอง
จิ๊ดเดียวจริง
เรียกว่ากล้องส่องทางไกลส่องไม่เห็น
ให้คนดู มึงดูมึงดูแม่งเด้งดิเบื่อไอ้เหี้ยโดนเงี้ย
สูตรหมอมาแล้ว
อื้อหือ มึงดูแม่งขับหากันดิ
พี่จะตายสี่ร้อยเมตรชาย
ๆพี่เฟล
หมอแม่งไม่เห็นเว้ย
เห็นผู้ป่วยแถวนี้ไหมครับผม
ใครเห็นกูต่อย
เห็นผู้ป่วยแถวนี้ไหมครับ
ใครเห็นโดนกูต่อย
งั้นไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่รู้จะตอบว่ายังไง
ไม่ค่อยมีพิรุธเลยประชาชนตกมาธรรมดาหมอคุยด้วยไม่คุยกับหมอไอ้เหี้ย
เป็นไปได้จริงๆนะ
ไม่ค่อยมีพิรุธเลย
ก็ตาแหกก็น่ะสภาพอยู่
ไม่ค่อยมีพิรุธเลยหมอคุยด้วยไม่คุยกับหมอ
เจ้าว่า
ก็อยากจะบอกแล้วแต่มันก็บอกไม่ได้ว่าแก
ซอยอะไรปอไตดี
ได้แล้วนะคะ
เออสตาร์ไปที
ขอให้ ขอให้เจ้า
คอยซอยไม่ได
จงส้งบใจด้วยน้ำทะเลไปก่อน เดี๋ยวหมอเขาก็กลับมาใหม่
เจ้าเจ้าจงกดไว้เด้อ
หมอไม่คิดสังเกตเลยนะจริง
ถ้าหมอ ถ้าหมอเขาถามว่าเห็นไหมแล้วเราบอกว่าไม่รู้
ไม่น่าได้
รู้ตอบไงวะเมื่อกี้
ไม่รู้
ตอบไงวะ
ไม่ตอบไม่ตอบดีกว่า
ไม่รู้ด้วยว่ามืดอยู่
ไม่ตอบดีกว่า
เฮีย บี เอฟ ก็มา
ขอเบ็ดหน่อย
เออใช่คนดูแต่ผมพูดพูดจริงนะตอนตอนผมโดนอุ้มมาผมรู้สึกว่า
ไม่พี่ต้องขอหรือเปล่า
เฮ้ยผมคือผมกด G รัวๆเลยผมก็แบบไม่ได้มองอะไรกดแบบกด G รัวๆแบบไม่มองจอเลยอะจนกว่าจะได้ยินเสียงหมออะ
เบ็ดตกปลาไง
ขอบ ให้หนูหนูหนูเบมหมด
ลงขอมั่งดิ
ที่เนี่ยตัวดีเลยสัตว์ชอบขับมาแบบทรงทรงเออขับมาทรงเออวนรถกูปั๊บเจอ
เอาอะไร
เบ็ดใช่ไหมไม่เหยื่อใช่ไหม
ปั๊บเอากูเลย
เบ็ดครับเบ็ด
พี่จะเอาอะไร
นะ
พี่จะเอาอะไรนะ
ข้าว
ห้าห้าศูนย์สอง
กระเป๋า
จะเอาอะไรนะ
ข้าวครับ
ผมว่าสักห้านาทีอ่ะถ้าโดนตำรวจไล่จอดห้านาทีอย่างเงี้ยผมว่าไหวอยู่อะ
เบ็ดให้ซะด้วย
ให้เบ็ดเลยบอก
ถ้างงมันก็ไอ้นี่แล้วมัน
เออ
มันตกปลาคนดูเข้าใจปะ
กับเขากันนะ
เออ ผมว่าเขาไปเคสอื่นแล้วเพราะเขาอาจจะคิดว่าแบบอันนี้แบบผมไม่ได้โกนส้นตีนนะเขาอาจจะคิดว่าเป็นบั๊กหรืออะไรพวกเนี้ยความคิดผมนะ
หลับแล้วมั้ง ไม่ทันแล้วดู
หลับทั้งคนอุ้มทั้งคนโดนอุ้มดิ
อยู่ไหมล่ะหนู
แป๊บนึงแป๊บนึง เคสไม่ขยับไงหมอโง่อุ๊ย สวยพี่บาดใจ ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาขับรถจะเป็นจะตายหาลายขับไอ้เหี้ยกูจอดโง่โง่ หมอหมอเก้ามาเว้ยหมอเก้ามาเว้ย กูว่าที่นี่มีหัวร้อนอะตอนช็อตหมอมา
เขารัก
วันนี้ขับรถมาแล้วไปจอดอยู่กลางทะเล แม่งดับ มันต้องขับมาไวๆใช่ไหมห้ามจอด
ใช่พี่
โทรศัพท์เข้าไงแก๊ปมาส่ง แล้วจอดอยู่ตรงนั้นอะกลับมาอีกทีแม่งขับต่อไปได้ ยืนตกแม่งตรงนั้นเลย
ใคร พี่อะนะ
เออ
หนูเคยขับห้าร้อยโลตรงห้าร้อยโลลงตรงนั้นอะ
ห้าแล้วเหรอ
อ่ะให้
อะละลา
มีโตที่ขายปลา
แล้ว จ ไปเลย
ปากฉลามด้วยเอาปากฉลามมาพ่น
ปลา
ปลา
ปลาปลาฉลาม
ต้องกระดกกระดกลิ้นนิดนึง
ปลา
ลอลิงน้อง
เอาอุตส่าห์เตือนล้อเลย
ปรากปลากปลาก
ปลา
เราเตือนเลยไปล้อเขาอีก
ไอวอร์มล้อทำไม
อะไรนะไม่กล้าหรอ
ชื่ออะไรวะ
กูชื่อเด็กบ้านบาง
นงเลยนะ
ไม่พี่เนมร้องเว้ยจริงๆแล้ว
นงเลยนะ
โทษที
นงอ่ะนงเลยเด้อนง
เลยอ่ะ
ตำนานโจฮานาโรถูกพี่
น้องหมวกต้องปวดหัวเจอคนแบบพวกเรา
เมื่อโจลูกจอนมาอุ้มบีซีโดยที่มันต้องออกแหล่งช่างนิดเพียงแค่ใช้หัวสมอง
กลับมาเล่นวอตนี่
เฮ้ย
ดูหนังจบไปหลายเรื่องแล้วนะ ฟาร์มอย่างเดียว
ว่างจัด
เหลือก็อีกทีเหรอ
เยอะเลย
วารอบแบบเหรอ
เออ
ใช่
คุณลุงเข้าตู้อะ
โอ้ ไม่ครับเชฟ ไม่เอาค่ะ อ้าว
เฮ้ย
นายก
บอกเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยง
จะเลี้ยงเหรอ
นายกนายกสวิตตี้
ไปทวงเลยครับ
เนี่ยเขาอยู่ตรงรถตรงนู้นนะเขาบอกว่าให้มาแจกพวกพี่ให้หมด
ไปทวงเลยไปทวงเลย โอเค ไปทวงเลยครับ
แต่ว่าผมยังไม่ได้ตังค์ก็คือตามกฎมันต้องได้ตังค์ก่อนไงเราได้ให้ของลูกค้าเออ
อ๋อ ไปทวงเลยครับ
งั้นมันไม่ได้
หมองง
ให้หรือเปล่า
หมองงมาฝักงง
กลางหิว
ประเด็นคือหมอมาเนี่ยตัวทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าหมอเห็นนะหมอต้องขับกลับไปเอารถอะ
หมอ
ตังค์ปุ๊บ
หมอซวยจัด
ให้ทุกคน
มึงดูที่มาอีกแล้ว
หมอมาอีกแล้ว
สมมติเราโดนอุ้มอย่างเงี้ย
หมอมาเลยครับไมเคิลเฟลป์มาอีกรอบนึงแล้ว
หมอสู้เขา
เอาละครับ จังหวะนี้
ไม่เกี่ยวด้วย
สาวสาวสาว
จ้วงมาแล้ว จังหวะนี้ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
จริงว่าหมอมาอย่างงี้หมอทำอะไรไม่ได้เพราะหมอคิดว่าเป็นเคสธรรมดาถูกปะคนดูเฮียอย่างงี้แม่งโคตร
ปั๊บ แล้วกูเบ้า
แม่งโคตร feel เลยว่ะคนดูแม่งไม่ใช่แม่งโคตร feel แม่งโคตร chill เลยว่ะแล้วหมอคนละคนด้วย ไอ้เฮียนี่เด้งเด้งได้ยินได้ยินคำพูดหมอมาเด้งไม่หยุดเอาดิถ้าหมอของมึงจะหัวสูงจนเห็นกันก้าวดิ งง
มีใครเห็นคนสลบไหมคะ
ที่ ไม่คนดูมาถึงว่ารถมันอยู่ฝ่ายตรงข้ามไงกว่ามัน กว่ามันใจเนี่ยนึกออกปะ คนดูเข้าใจปะรถมันอยู่ฝ่ายตรงข้ามเว้ยรถหมออ่ะ
มันไม่ใช่ไม่อยากบอกนะเว้ยแต่มันบอกไม่ได้
เฮ้ย เหี้ยคอซิทคอม
เนี่ยแต่ไอ้เหี้ยรถคันดำเนี่ยแปลกๆละรถใครไว้สัตว์
หมอนงเลยนะ
งงเลย
นงเลย
หมอนง
คนโดนอุ้มเนี่ยนงกว่ากูบอกเลย
นงจังเลย
นงหนักเลยคนโดน
หมอนง
เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย เหี้ยแม่ เทระยำทำไปก่อนเว้ยคนดู ต่อไปนี้นะไอ้สัตว์ใครใครโดนอุ้มมันต้องมาเช็คห้าร้อยโล ห้าร้อยโลอ่ะกูบอกให้ ใครโดนอุ้มอ่ะต้องมาเช็คห้าร้อยโลอ่ะ
จริง
หมอไม่ไม่สงสัยเหี้ยอะไรนะหมอ
กูถามจริง
ถ้ากูเป็นหมอกูก็งงอ่ะจริง
เขาบอกเขาบอกว่าหมอไม่สงสัยเหี้ยเลยเลย
ไม่แต่เขาน่าจะรู้เว้ยว่าตอนนี้มันเขาไอ้นี่ใช่ไหมนะ
เฮ้ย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 
ไม่สงสัยจริง
ๆอือฮึ
อ๋อ whisper อันนี้ whisper หรือเหี้ยอะไรวะ normal
ไม่แต่ดูแบบตรงนี้ดิมันแบบตกปลา คิดออกปะ
มันเนียนไงว่ามีแต่คนตกปลา
ตายแล้ว
เออมันตกปลา
แต่แต่
แล้ว
ไปแล้ว
เบลไปแล้วไอ้
ไมเคิลเฟล
โถ่เอ้ย
ไมเคิลเฟล
เยอะ เขาแพ้ไปแล้วครับร้อยเมตรนี้เขากลับมา
ประเด็น ประเด็นคือดูดูหมอไม่นับคน
โถ่เอ้ย
แต่แต่
เคไม่ขยับตำรวจก็ทำอะไรไม่ทำอะไร
ยาก หมอที่ไหนจะมานับรถตกปลาก็อาจจะคิดว่าเดินไปตกคนนึงนั่นก็ได้
อืม
แค่นั้น
ไอ้เหี้ยถือว่า genius
จีเนียสมาก
กูเพิ่งรู้สึกว่า
ฉลาด
ขับรถตกปลาทิ้งแหละ
ตัวเองฉลาดก็รอบนี้แหละ
ตื่นมาอีกทีอาวุธหายไปดิ
ว่าไป หมอยังนงอยู่
งงงง
ปิดวอลไปแล้วอ่ะ
เขาบอกให้แค่อีกร้อยเมตรนี้แต่ร้อยเมตรหน้ากลับมาใหม่
หมอ
<laughs>
พี่ถ้ามันเป็นเคสแบบเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าสมมติสมมติว่าหมอเห็นอะ
ครับ
คนคนที่อุ้มสามารถแทงหมอได้ปะ
หมอจอดอยู่ข้างบน
ได้ จริงๆมัน
ได้อะ
ไม่ต้องเห็นก็แทงแล้วมันแทงได้ตลอดเลยหนูแค่จ่าย
เอาเหรอ
จ่ายค่าแบล็คลิสต์
แบบมึงมันเห็นนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยคือลงไปลงไปตรงมุมนั้นนะมุมที่หมอว่ายมามันเห็นนะเว้ยแต่หมอไม่มอง
ถ้าหนูจ่ายค่าแบล็คลิสต์ไหวก็ก็
มัน
ไม่ทำให้สังเกตหรอก
แทงได้
อ๋อ
เฮ้ยมันจะสังเกตเพราะมึงพูดนี่แหละ
ค่าแบล็คลิสต์หน่วยงานมันแพง
เฮ้ยกูบอกว่าอย่าพูด ไอ้เหี้ย
อ๋อคือเขาห้ามแทงหน่วยงานเหรอคะ
กูกูบอกแล้วนะคนดูแม่งอุ้มกูสองนาทีแม่ง
ติดแบล็ค
แม่งอุ้มกูสองนาทีแล้วกูไม่หายแม่งว่าแค้นแล้วกูอุ้มมันโดยที่กูไม่ขยับรถแม้แต่แม้แต่นิดเดียวแม่งแค้นกว่ากูบอกให้
ว่าแทงพอติดแบล็คลิสต์ก็เอาเงินไปจ่ายก็ปลดได้แล้วนะ ถ้าชัวร์ว่าเกณฑ์นั้นมันอุ้มได้แน่ถ้าแทงหมอก็คงต้องแทง
ก็แบบเคสบายเคสเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยอันแรกอันแรกว่าแค้นแล้วอันเหี้ยนี่แค้นกว่าอีกกูบอกให้ อันแรกว่าหัวเราะละอันเหี้ยนี่หืม ยัดแม่รถรถพรมดงพรมแดงไม่ต้อง
ไปรอไปเลย
ป้าพูดเสียงดังเกินเดี๋ยวหมอได้ยิน ป้าได้ยินปะเนี่ย ป้า เอ้าเมินกูแล้วล่าสุดเมินกูแล้ว ป้าได้ยินไหม
นี่แข้งหรือเกียร์
ป้า ป้าได้ยินไหม
ฮะ
เดินมานี่เดินมานี่
อืม
จะพูดอะไรเยอะๆเวลาหมอมาไม่ต้องพูด
หมอไม่อยู่แล้ว
เออก็เมื่อกี้ตอนหมออยู่อะไปไปตรงกลับไปตรงที่เดิมกลับไปตรงที่เดิม หมอแม่งก็งงนะคนแม่งมาอยู่สี่คนรถมีอยู่กี่คัน
ไม่มันเห็นนะจริงๆแต่แบบเขาเขาไม่สังเกตไง
เออ รถรถจะพูดรถใครอะ
เรานี่
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขยับเดี๋ยวโดนช่วยเหลือ
ผู้หญิง
ไปเลยไปเลยป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์กูบอกเลย เฮ้ยหายแล้ว เฮ้ยหายแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยไปไหนอะ
มาอีกแล้วอ่ะหมอ
มาอีกแล้วไมเคิลเฟลสับมาอีกแล้ว
มาแล้วครับหมอมา
หายเหรอ
ร้อยเมตรนี้เอาจริงหรือเปล่า
มันยังไม่ขึ้นเลยคนดู
เข้าหมดบ้านกันแป๊บนึง
เฮ้ยง่วงเหรอ
ดูดูดู
หมอนม
พี่ชายช่วยกัน
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดี เธออย่ามองมา